สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ขอฝากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่บ้านภาทำอาหารด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หากพร้อมแล้วไปรับชมคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแม่บ้านภาทำอาหารจะมาชวนทำสุกี้โรลนะคะ ทำง่ายๆมากๆเลย แล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำก่อนเนาะ ก็จะมีเนื้อหมูบดนะคะ ส่วนผสมแรก เนื้อกุ้งสับค่ะ ต้นหอมแครอทนะคะ ไข่ไก่ค่ะ วุ้นเส้นค่ะ ทีนี้มาดูเครื่องปรุง เราจะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ไปแค่1ช้อนเท่านั้นนะคะ เพื่อเชื่อมนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีผงปรุงรสค่ะ 1ช้อนชา น้ำตาลทราย 1ช้อนโต๊ะ พริกไทย 1ช้อนชา ซีอิ๊วขาว เห็ดหอม 1ทัพพีนะคะ น้ำมันงา ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้ส่วนผสมนี้เข้ากันก่อนนะคะ เมื่อเรานวดส่วนผสมนี้เข้ากันแล้ว แล้วเราก็จะไปเก็บ ไว้ในตู้เย็น สักประมาณ 15 นาทีนะคะ พักไว้ในตู้เย็นให้เครื่องปรุงมันเข้าไปกับเนื้อ พวกนี้ก่อนนะคะ 15 นาทีเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ หลังจากที่เรา หมักตัว หมูของเราไว้แล้วนะ ส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว ครบเวลา 15 นาที เสร็จแล้วเราก็จะเอาผักกาดขาว ไปนึ่งนะคะ ไปนึ่งให้มันนิ่มลงนะคะ เราก็จะเอามาทำ เป็น สุกี้โรล เราจะตักหมู ใส่ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพับ นะคะ พับหัวพับท้าย อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็วางไว้ในถาด เพื่อที่จะไปนึ่งให้หมูมันสุก เราทำอันนี้ให้สุก ผักให้สุก เพื่อที่จะทำให้เราห่อได้ง่ายขึ้นนะคะ ซึ่ง ตอนนี้ ก็โด่งดังใน TikTok มากๆเลย แล้วเขาก็ทำเป็นอาชีพแล้วด้วย นะ ก็ขายดิบขายดีเลย มันทำไม่ยากเลย ใครจะทำเป็นอาชีพก็ได้ เดี๋ยวส่วนผสมจะใส่ไว้ให้ นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ใส่อะไรเท่าไหร่ นะคะ ทำง่ายๆมากๆเลย แล้วก็ถ้าเราทำกินในครอบครัวก็จะสนุกสนาน ทำกับลูกๆก็ได้นะ แล้วก็ ดีต่อสุขภาพด้วย ถ้าเราทำกินเองนะ เราก็จะปลอดภัยก็คือว่า เราไม่จำเป็นต้องใส่ ผงปรุงรสอะไรเยอะแยะมากมาย ข้างนอกเราลองไปกินสุกี้ข้างนอกดูดิ ว่าเราจะกระหายน้ำไหม พอกินกลับมาแล้วไม่ว่ากินอะไรก็ตามไปกินข้างนอกนะ เราจะกระหายน้ำมากๆเลย เพราะว่าเขาใส่ ผงปรุงรสไม่พอใส่ผงชูรสอีกอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่เกลืออีกใส่อะไรอีกอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเราทำเองนะ มันง่ายๆมากเพียงแค่เรา เสียเวลาเตรียม ของนิดนึงอะไรเงี้ย แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ไปนึ่งเพียงแค่ 10 นาทีก็สุกแล้ว น้ำเดือด 10 นาที น้ำเดือดจัดเลยนะ ก็สุกแล้ว ผักเนี่ยเราสามารถเอาไปลวกน้ำร้อนเลยก็ได้ สักประมาณต้มทิ้งไว้สักประมาณ 5-7 นาทีนะคะ แต่ของเราใช้นึ่ง เพราะว่า เราคิดว่าการนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ผักแบบ ได้รูปทรง ได้รูปทรงดีเห็นไหม เราก็วางลงไป ในซึ้ง มันจะได้รูปทรงสวยงาม ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่ง 10 นาทีน้ำเดือดนะคะ ก็สุกแล้ว 10 นาที นี่ค่ะ เสร็จแล้ว สุกี้โรลของเรา เดี๋ยวจัดใส่ภาชนะก่อน เสร็จแล้วนะ แล้วเราก็จะมาจัดใส่จานแล้วจ้า เห็นไหมน่ากินไหม อย่างนี้เลยนะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะไปเตรียมน้ำจิ้มแล้วนะคะ สุกี้โรลของเราก็เสร็จแล้วนะ เราก็จะราดน้ำจิ้มแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะเอาออกมาทานเป็นชิ้นก็ได้นะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแม่บ้านภาทำอาหารด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ